สวัสดีจ้า เจอกันคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทอดโครงไก่เนาะค่ะ ทอดโครงไก่ชุบแป้งทอดจ้า กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ทอดโครงไก่ก่อนเนาะค่ะ บ่ต้องใส่ไฟแรงนะคะ ไฟเบาๆเนาะค่ะ ค่อยทอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทอดโครงไก่จ้ะ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ทอดโครงไก่ไปเรื่อยๆจ้า โครงไก่เราหมักใส่แป้งโกกิเนาะค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีผงชูรสนิดนึงเนาะค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ ใส่แป้งรสดีน้ำเนาะจ้า แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันปล่อยทิ้งไว้สักพักเนาะค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สักพักแล้วหลังจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้ร้อนเนาะค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ ใส่ไก่ที่เราหมักแล้วเนาะค่ะ ได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปน้ำมันเดือดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆจ้า จนไก่เริ่มกรอบเนาะค่ะ มีสีเหลืองเหลืองๆเนาะค่ะ จึงค่อยพลิกเนาะค่ะ ทอดไก่ก่อนจ้า ทอดไปเรื่อยๆจ้า นี่กะไก่กำลังเริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะ จะได้พลิกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็ทำการพลิกเนาะค่ะ ทอดไก่ไปเรื่อยๆเลยจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้า เมนูตอนแลงจ้า มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆจ้ะ หาแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะ มากินเนาะค่ะ ทำกินเองค่ะ ก็จะอร่อยเนาะค่ะ ชอบรสชาติแบบไหน ก็ทำกะทำเองเนาะค่ะ ทำการปรุงเองเลย จะได้แซ่บๆค่ะ ถ้าซื้อเขาเป็นถุงมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ นอกจากเราปรุงกินทำกินเองเนาะค่ะ ก็จะแซ่บจะอร่อยเนาะค่ะ มากินทอดโครงไก่นำกันเด้อค่ะ มีตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะค่ะ พี่น้องมากินนำเนาะจ้า ถึงจะได้รสชาติดีเนาะค่ะ พลิกโครงไก่ก่อนเนาะค่ะ โครงไก่เริ่มแดงเริ่มสีเหลืองๆแล้วก็ทำการพลิกก่อนเนาะค่ะ พลิกโครงไก่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สีสันโครงไก่ของเรา หน้าตาเป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะ ทอดกรอบๆเลยจ้า ทอดโครงไก่แซ่บๆจ้า กินกับส้มตำอร่อยๆค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะ เราคอยคนเนาะค่ะ ให้โครงไก่เราสุกเต็มที่ค่ะ ให้โครงไก่เราสุกทั่วถึงเนาะค่ะ ค่อยๆคน โครงไก่เราสุกแล้วค่ะ เต็มที่แล้วจ้ะนี่เป็นแต่แนวแซ่บๆค่ะ เป็นตำบักหุ่งเนาะค่ะ โอ้ยยังแซ่บเลยพี่น้องใส่บักกอก หอมหอมบักกอกกำลังเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะ บักกอกหอมๆเลย แซ่บๆจ้ะ นี่ค่ะ มากินนำกันนะจ้ะ ทอดโครงไก่แซ่บๆจ้า อืม โครงไก่ใกล้จะสุกแล้วจ้า นี่กำลังเริ่มเหลืองหอมหอม หอมออกมาจากเตาเลยจ้าทุกคน อืม อู้ เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง เป็นแต่แซ่บอย่างคักเลย หนังไก่กรอบๆจ้า นี่ค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง นี่หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าทอดโครงไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บมากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆค่ะนี่ค่ะทอดโครงไก่ใส่ แป้งทอดกรอบนะคะแป้งโกกิใส่รสดี ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะมากินนำกันเด้อค่ะทอดโครงไก่ค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บคักๆค่ะ